เคยเป็นไหมคะ เวลาเข้ายิมออกกำลังกายอย่างหนัก แต่ก็ยังไม่ได้กล้ามเนื้อที่สวยงามแบบที่ฝันไว้ คนอื่นๆเขาเป็นนายแบบนางแบบกันไปหมดแล้ว แต่ทำไมเรายังไม่เห็นเป็นแบบนั้นบ้างสักที แอบสงสัยและก็เห็นเขาดื่มดื่มอะไรกัน เขาพูดถึงอะไรกัน อะไรเวเวสักอย่างนี่แหละค่ะ เหมือนจะเป็น Whey Protein หรือยังไงนี่แหละ แต่เคยเกิดคำถามไหมคะ ว่า Whey Protein คืออะไร
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการวิกกี้ขับนะคะ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับสุขภาพดีและโภชนาการที่ดี โดยท่านผู้เชี่ยวชาญจะมาให้ความรู้กับเรานะคะ ตามมาเลยค่ะ
พี่นุ้ยครับ รอผมนานไหมครับ
สักพักแล้วคุณน้องแหมหุ่นเป๊ะ
ครับ
ฟิตเลยนะคะช่วงนี้
ก็นิดนึงครับพี่ช่วงนี้ผมเสพติดการออกกำลังกายนะครับผมก็อยากมีหุ่นที่ดี fit and firm ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายในเรื่องของการวิ่งการเข้าฟิตเนสตอนนี้ก็ต้องฟิตกันหน่อยครับดูกล้ามผมสิครับ
ดีเลยค่ะน้องวันนี้เข้ากับคอนเซปต์รายการของพี่ค่ะ หลายท่านที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย และต้องการมีสุขภาพที่ดีหุ่น fit and firm นะคะ ก็คงจะคุ้นเคยกับอาหารเสริม ซึ่งตอนนี้กระแสที่ฮิตมากก็คงจะไม่พ้น Whey Protein นะคะ ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่า Whey Protein มีประโยชน์อย่างไร แล้วทำไมจะต้องเป็น Whey Protein นะคะ
ครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันเรื่อง Whey Protein นะครับผมอยากจะแนะนำให้พี่นุ้ยรู้จักกับโค้ชท่านหนึ่งซึ่งคิดว่าโค้ชท่านนี้นะครับจะให้ข้อมูลความรู้ด้านโภชนาการและการออกกำลังกายกับเราได้อย่างเจาะลึกมากๆเลยครับผม
ไปกันเลยดีไหมคะ
ครับผมงั้นไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ครับพี่นุ้ยครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ โค้ชบุญธรรมศรีบุญทองนะครับเป็นโค้ชเพาะกายทีมชาตินะครับผมของสมาคมเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยครับผม แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจที่อยากจะลองเล่นกล้ามครับขั้นตอนแรกในการฝึกเพาะกล้ามนะครับเขาต้องมีวิธีการยังไงบ้าง
คือเล่นกล้ามนี่ไม่ยากเลยนะครับ ทุกวันนี้จะเห็นว่า ดารานะครับ นักร้องนะครับ แม้กระทั่ง หนุ่มทำงานทั่วๆไปนะครับหนุ่มออฟฟิศทั่วๆไปก็อยากมีรูปร่างที่ดี
ใช่ครับ
ทุกวันนี้คนหันมาออกกำลังกายเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคาดว่า นักกีฬาเพาะกายและฟิตเนสเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายในอนาคตนะ แต่อันดับแรกก็ต้องเข้าใจในเรื่องการทานอาหารก่อนนะการคำนวณอาหารง่ายๆเลยครับ ร่างกายคนนะครับ การสร้างกล้ามเนื้อให้โต โปรตีนนะสำคัญที่สุดร่างกายต้องการมากที่สุดนะเพราะฉะนั้น คำนวณง่ายๆแบบนี้เลยครับ น้ำหนักตัว1กิโลนะครับนึกตามผมนะ1กิโล ต้องการโปรตีน2กรัม ต่อวันนะครับผมหนัก70กิโลนะครับ70คูณ2นะครับเท่ากับ140กรัมนะครับ40กรัมผมทาน5มื้อ หาร5
5 มื้อเลยเหรอคะ
ครับ เพราะฉะนั้น ทำไมถึง5มื้อ5มื้อหรือ4มื้อนะครับนักกีฬาเพาะกายส่วนมากนะครับจะทาน4มื้อน้อยสุด5มื้อหรือ6มื้อทำไมต้องทาน5มื้อเพราะว่า แต่ละครั้งนะครับร่างกายดูดซึมโปรตีนได้35กรัมถึง40กรัมเท่านั้นเองครับ กินไก่ตัวหนึ่งไม่มีประโยชน์นะครับร่างกายดูดซึมแค่40กรัมที่เหลือ ก็ละลายเป็นเหงื่อออกไปนะครับ นะแล้วก็ ออกทางเหงื่อแล้วออกทาง ปัสสาวะไปนะครับโปรตีนที่เหลือเพราะฉะนั้นเนี่ย คำนวณง่ายที่สุดนะครับน้ำหนักตัว1กิโล ใช้โปรตีน2กรัม โปรตีนมาจากอะไรบ้างนะครับ อาหารทั่วไป เนื้อสัตว์ พืชนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอาหารเสริมที่เขาเรียกกันว่าโปรตีนเนี่ยนะครับ ถามว่ามีความจำเป็นไม่มีครับ นะครับ ถ้าเราเข้าใจถึงการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ การที่กล้ามเนื้อสึกหรอแล้วก็นำไปซ่อมแซม โปรตีนอาหารเสริมจำเป็นครับ นะครับจำเป็นเพราะฉะนั้นทุกวันนี้บ้านเราเยอะแยะมากมายนะครับโปรตีนที่ขายตามท้องตลาด ก็ แต่เราจะต้องเข้าใจและศึกษาว่าโปรตีนส่วนไหนประเภทใดแบบไหนที่เหมาะกับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยครับทุกคนอย่างที่แจ้งเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ว่าทุกคนสามารถเป็นนักกีฬาเพาะกายได้หมด
เพื่อให้ท่านผู้ชมมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ Whey Protein มากขึ้น เราลองไปฟังข้อมูลของ Whey Protein จากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมจิตสุรพัฒน์ผู้จัดการศูนย์ผลิตภัณฑ์นมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ เวรู้จักไหมคะคำว่าเว ภาษาอังกฤษเขียนว่า WHEY นะคะเวคืออะไร ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้ยินคำนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังนะคะว่าเวคืออะไร เวมาจาก ของเหลือซึ่งมาจากการผลิตชีสหรือว่าเนยแข็งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาผลิตจากนมสดนะคะโดยทำให้โปรตีนหลักหรือว่าตัว เวตัวเคซีนเนี่ยมันตกตะกอนไปนะคะแล้วก็สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือตัวเวซึ่งจะเป็นของเหลวสีออกเหลืองนิดๆนะคะใสๆแล้วยังมี องค์ประกอบทางอาหารเหลืออีกมากมายนะคะทางวิทยาศาสตร์การอาหารก็มาดูว่าเอ๊ะในเวเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะก็พบว่ายังมีสารอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูงในอยู่เยอะนะคะเพราะช่วงหลังเวก็เลยไม่ได้เป็นผลพลอยได้จากการผลิตชีสแล้วนะคะแต่เป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการที่จะผลิตพวกเวผงหลายๆชนิดนะคะซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในท้องตลาดนะคะตอนนี้ ใน ส่วนที่จะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้ากินมากไปเนี่ยจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า ปกติคนเราต้องกินโปรตีน1กรัมต่อน้ำหนัก1กิโลกรัมนะคะ แต่ถ้าต้องการสร้างกล้ามเนื้อต้องทานเพิ่มขึ้นนะคะอาจจะเป็น 1.5 หรือว่า2กรัมต่อ1กิโลกรัมเพราะถ้าคุณหนักสัก60กิโลนะคะเราไม่ได้อยากจะสร้างกล้ามเนื้อเราก็ทาน60กรัมต่อวัน ก็ประมาณครึ่งขีดนิดๆนะคะแต่ถ้าเราจะสร้างกล้ามเนื้อต้องทานมากขึ้นนะคะก็หนัก60ก็ต้องทานประมาณ 90-120 กรัมต่อวันนะคะถึงจะไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อเกิดซิกแพคได้นะผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ชอบนะมีกล้ามเนื้อนะคะเพราะว่ามันทำให้ดูแข็งแรงดูสวยงามนะคะผู้ชายจะได้กลัวด้วยนะคะแข็งแรงนะคะ ตอนนี้ ถ้า ถามว่าควรจะทานตอนไหนนะเขาเน้นว่าให้ทานตอนที่ ตื่นนอนนะกินตื่นนอนหรือว่าหลังออกกำลังกาย ช่วงที่กำลังหิวโหยนะร่างกายจะได้ดูดซึมไปใช้ได้ดีนะคะคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันต่ำเพราะถ้ากิน พวกเวเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะ หน้าที่ที่สำคัญสำหรับหนุ่มๆสาวๆสมัยนี้ที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะคะเขาเชื่อว่าในเวเนี่ยนะคะ มันจะที่บอกไปแล้วนะคะว่าลดไขมันในกล้ามเนื้อนะคะ เขาจะไปช่วยเพิ่มขนาดและก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าใน Whey Protein มันมีโปรตีนตัวที่ให้ภูมิต้านทานเป็น immune protein นะคะเพราะก็จะเห็นว่ามันก็จะให้ผลประโยชน์เนี่ยได้เยอะนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะสร้างกล้ามเนื้อแต่ในขณะเดียวกันจะเพิ่มน้ำหนักด้วยก็อาจจะต้องทานพวก whey protein concentrate ที่มันมีไขมันอยู่ แต่ถ้าเราไม่อยากเพิ่มน้ำหนักไม่อยากเพิ่มไขมันแต่จะเพิ่มกล้ามเนื้ออย่างเดียว ควรจะทานตัวที่เรียกว่า whey protein isolate เพราะตัวนี้เข้าไปผ่านวิธีการที่ไปดึงเอาไขมันดึงเอาแลคโตสดึงเอาเกลือแร่ออกไป เพราะ Whey Protein isolate เนี่ยจะมีปริมาณโปรตีน Whey Protein เนี่ยไม่น้อยกว่า 90% นะคะ แต่จะมีไขมันค่อนข้างต่ำนะคะ ไม่เกิน 1% มีแลคโตสต่ำไม่เกิน 1% มีเกลือแร่เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะผู้ที่เขาจะสร้างกล้ามเนื้อเขาก็ควรที่จะกินตัวนี้มากกว่านะคะ ก็ คิดว่าทุกท่านคงจะรู้จัก Whey Protein นะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม คงได้รับความรู้กันเต็มอิ่มแล้ว ต่อจากนี้ก็สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกันได้อย่างถูกวิธีแล้วนะคะ เอ ว่าแต่เรากลับไปดูกันต่อเลยดีกว่า ว่าพี่เอ็กซ์กับพี่นุ้ยและโค้ชเนี่ยจะพาเราไปไหนกันต่อ ตามมาดูกันเลยค่ะ
แล้ววันนี้ท่าแรกที่โค้ชจะสาธิตเป็นท่าอะไรคะ
วันนี้ที่ท่าแรกที่จะสาธิตนะครับเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะ ซึ่งเป็นท่าเบสิกท่าง่ายๆ ที่เป็นท่าหลักที่จะสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้าง ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะมาดูการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ
Check, check, 1, 2.
ครับสำหรับผู้หญิงนะครับก็อาจจะเล่นเป็นดัมเบล น้ำหนักไม่จำเป็นต้องหนักมากนะครับ เล่นท่าให้ถูกก่อนถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้ออกด้านในนะครับ inner chest ครับ
Yeah, that's all right. But we got to get a little more funky up in here. You know what I'm saying? So we're going to do it like this.
Dr. Luke. Ah, yes.
Crafty cuts.
Ah, that sounds.
Watch how it go down like this.
ครับต่อไปจะเป็นการสร้างเนื้อกล้ามเนื้อแผ่นหลังครับนะครับ
Come on, everybody.
Okay, you got it.
Watch how it go down like this.
Freaking it, freaking it.
Freaking it, freaking it.
เป็นไงบ้างครับไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับการเล่นกล้ามเนื้อการสร้างกล้ามเนื้อนะครับถ้าหากว่าเราเข้าใจนะครับถึงวิธีการนะครับ ว่ามันทำงานแบบไหนนะครับแล้วก็เราก็ทำตามที่กระบวนการของกล้ามเนื้อทำงานครับง่ายนิดเดียวครับไม่ยากครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโค้ชบุญธรรมศรีบุญทองนะคะที่มาให้เคล็ดลับการออกกำลังกายและโภชนาการที่ดีที่ถูกต้องในวันนี้นะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับผมส่วนคราวหน้านั้นเราจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากนั้นนะครับก็ฝากติดตามได้ในตอนต่อไปครับผมแต่ส่วนวันนี้นะครับขอตัวไปออกกำลังกายตามที่โค้ชได้แนะนำได้สอนไว้เมื่อกี้ก่อนนะครับผมขอบคุณโค้ชมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
โค้ช
มากครับ